สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนายกองทัพเพิ่มเติม คือวันนี้เราจะมาอุ๊ โอ้โห มีใครตกใจเหมือนผมไหมตะเกีย คืออะไรอะครับไอ้รู้จักเลยอะหม้อไฟระเบิดเหรอ วันนี้เราจะมาเปิดคาจาสามสิบลูกกันแต่ว่าผมขอสารภาพเลยว่าตรงนี้ก็คือผมเปิดไปแล้วหกอันนะครับเออ ขอนอกใจครั้งหนึ่งละกันเออขอเปิดขอกินไปตัวก่อนนะ มันเต็มโอเคเดี๋ยวเราเปิดกาชากันเลยดีกว่าเดี๋ยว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 ไปหาที่เปิดกันลื่นๆดีกว่าทุกคนแบบ สบายหูสบายตาครับผม เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดลูกที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ไป ขอร้องละ ขอไพลินได้มุ้ย ขอไพลินได้มุ้ยได้ไพลินจริงๆด้วย ขอไพลินได้มุ้ยได้ไพลิน ได้ไพลินเท่าไหร่ ได้ไพลินหนึ่งอัน เจริญเจริญเด้อ ได้ไพลินหนึ่งอันเจริญเจริญเด้อ ไปต่อครับน้องใจ ดูดีว่าได้อะไร กัญชา กัญชาสองอันว่ะเฮ้ยเอาไปทำอะไรเหรอเดี๋ยวโทรหามะนาวออรักกันจะได้รู้ว่ากัญชาไปทำอะไร ไปต่อครับผมน้องใจ โอ้กระตุกนิดหน่อย ขนมปัง คือเอาขนมปังมาทำอะไรถามก่อนเอาขนมปังมาทำอะไร ไปต่อ อะไรม่วงๆอ่ะขอสีม่วงๆได้มุ้ย น้ำเปล่า ขอให้มึงเจริญเจริญนะ พูดจริงๆมาลุยต่อ กัญชาอีกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเปิดแต่กัญชาเนี่ยแหละดูแล้วเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรกันพอดีชีวิตนี้ ขอร้องแล้วนะ เปิดมาน้องใจอุ้ยกระตุกตาคืออะไรอ่ะ ตังห้าร้อยว่ะ เอ้ยแม่งแต่ได้ได้ตังอันนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะเว้ยคือแบบเอ้า โอเคแต่ผมจะดูแต่มุมขวาแล้วนะตอนนี้ ถ้างั้นอ่ะดูแต่มุมขวาแล้วนะตอนนั้นอ่ะ คือป่าโอ้ป่าปลุมป่า โหกัญชาว่ะกัญชาอีกแล้วว่ะเฮ้ยเอาเรื่อง เอาไปเป็นกัญชาแพ็คซะเนาะ ตังเหรอมิเกลไม่เอามิเกลโอเคนิเกล ไม่เอานะครับผมมีเยอะละ ขอร้อง ขอร้องน้องชายหัวใจทับทิมสาธุสาธุเออ เอาไปตีเลเบลครับผมพี่ชาย แต่คลิปที่แล้วครับผมจะเอาไปตีเลเบลเฮ้ยไม่ใช่เลเบลบูปิน ไม่มีรถบ้างเหรอวะแบบ อุ้ยยางมะม่วงกูขอละนะ เพชรสองอันกระโปกจริงเพชรสองอัน ขอละ ขอ ยางมะม่วงได้มุ้ย ขอยางมะม่วงโอ้ยางมะม่วงไม่มีว่ะเฮ้ยทุกคน ไพลิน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  เออ <laughs> ไพลินไม่หายากพูดจริงๆมะนาวรับเล็ดมารับเล็ดวะรับเม็ดละแปดร้อยเหรอใช่ปะหกร้อยแปดร้อยป่ะจำไม่ได้ปะลืมไป มรกตมรกต เจริญเจริญเด้อเจริญเจริญเด้อ กดเปล่า เดี๋ยวให้แฟนกดบ้างนะครับทุกคนปูนว่ะเออเอาหมดอะกดเลย กดสัก หนึ่งอันก็ได้สองอันก็ได้ โอ้โหกดทีค้างอะครับน้องๆ ไปเรื่อยๆไม่รู้จะได้อะไรไม่รู้แต่บอกเองว่าดีไม่ดี ตังสามร้อย นิดนึงแล้วกัน จะได้อะไร ขอร้องแล้วนะทุกคน ขอร้องจริงๆ รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจกูอย่างชอบ พูดจริงหุยยางมะม่วง ยางมะม่วงเหอะขอร้องอ่ะ ขอร้องว่ายางมะม่วงเหอะมันหายาก โอ้โหเจริญเจริญแหละนี่เกิล เปิดเปิดเลย ไม่เปิดแล้วรู้ว่าเลยเซเล็กเซเล็กเท่าไหร่จะเท่าไหร่สาม คุ้มไหมเนี่ยไม่เห็นคุ้มเลยอ่ะ ขออ่ะ อย่างน้อยอ่ะไพลินอีกลูกหนึ่งอ่ะพอเลยอ่ะ อุ้ยตัง โอ้โหกูจะมีชื่อกับเขาตรงนี้บ้างไหมเนี่ย กูจะมีชื่อตรงนี้กับเขาบ้างไหม แบบเปิดมาอย่างเงี้ย ในขนมปัง เนี่ยขนมปังมาแล้วเนี่ย เอ้า ค้างเน็ตกาก โอเคมาแล้วได้ขนมปังตะกี้นะครับมันค้าง มันต้องลุ้นเลยขนมปังตะกี้เลยเนี่ย อุ้ยรถรถ สะเก็ดไฟ อุ้ยตะกี้รถทำไมไม่ได้รถอุ้ยมงกุฎคืออะไรอ่ะขอ ขอเถอะนะมงกุฎมา มงกุฎมาน้องชาย พี่ชาย โหจะเลินจะเลินแหละเด้อสะเก็ดไฟมาทำหาอะไรกับสะเก็ดไฟ ไปต่อครับน้องชาย ขอร้องแล้วครับพี่ชายอุ้ยยางมะม่วง โอ้ทองโอ้ จะเลินจะเลินแล้วกูขุดเอาแป๊บเดียวกูได้แล้วน่ะ สามอันสุดท้าย <laughs> กูท้อเลยวะเฮ้ยแท่งเหล็ก มึงเอามาทำไม เอาไม่ชอบเลยอ่ะ อุ้ยมงกุฎว่ะ ขอมงกุฎได้มุ้ย ขอมงกุฎได้ขนมปัง โอ้เจริญละเจริญการช่าง อ่ะสุดท้ายแล้ว อ่ะได้อะไร <laughs> ไม่อยากลุ้นแล้วมา โห ตังห้าร้อย what the fuck เอามาทำไมตังห้าร้อยพี่ชาย โอเค <laughs> อย่างที่ว่า เค็มปีอีกแล้ว เออ เค็มปีอ่ะ เออ ทำไมอ่ะ เออ โอเคครับผม จบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอวิ่งไปเอา รถก่อนที่เผาละกัน เดินตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเค โอเค บ๊ายบายทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วย เอาไม่ไหวเลยอะนะครับ มันกระโปงเกินไป โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปหน้าก็จะเจอตอนที่ผมไปฟาร์มเอาอันนั้นแล้วกันนะ ของแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย เจอกัน